สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาเปิดตู้ฟรี สิบ วันกัน ก็สำหรับตู้ฟรี สิบ วันเนาะก็จะเป็นการันตีในวันที่ สิบ เนาะ แล้วก็ตัวละครที่สามารถออกได้ ก็จะมีหน้าตาเท่านี้เลย ก็เป็นตัวละครที่ออกจากตั๋วได้ทั้งหมดเนาะไม่มีเทศกาลมารวมในรอบนี้ ซึ่งตัวละครของเรานั้นก็เรียกได้ว่า เราน่าจะไม่มีแค่สองตัวเนาะถ้าจะไม่ผิดก็จะไม่มีนอยโทล่าแล้วก็จะไม่มี อิลฟอร์สมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ นอกนั้นมีหมดแหละ ยังไงก็ถ้าออกลุงก็คงซ้ำอยู่แหละ มาลุยกันเลยวันแรก มาดูซิว่า จะออกใครออกลุงเยอะแค่ไหน ปะ โอ้มาถึงก็ลุง
隊長が戻ってくる前に終わらせるぞ。
อากรนะ ได้อากรก็ได้ลุงอยู่ แต่น่าจะตัวเดียวเลยมั้ง คือแต่ออกใครก็ซ้ำหมดแหละ วันแรกได้อากรมาหนึ่ง เดี๋ยวรอวันถัดไป มาวันที่สอง จะลุงต่อเนื่องหรือเปล่า ผีเสื้อหนึ่งตัว เงียบ โอเค
天才。
วันนี้ทองไป ตู้ฟรีวันที่สามมา ลุงไหม ลุงวะ
次の部屋もその次の部屋も
ยูกิโอะปะ
壁も天井も床も全て僕の能力だ。
ร่างนี้ตีกิว โอเค ก็ดีอยู่ ได้มาอัพคัมภีร์เพิ่ม น่าจะตัวเดียวไหม แถมไหม ได้ยูกิโอร่างนี้ก็ดีนะ ตีกิวยังไม่ห้าดับห้า เยี่ยม มา วันที่สี่ จะลุ้งต่อเนื่องหรือเปล่า โอเค สองตัวไม่ปฏิเสธ
隠密。
เหมือนวันเว้นวันอยู่ตอนนี้ ตู้ฟรีวันที่ห้ามา ตอนนี้เราลุ้งสลับกับทองอยู่ วันนี้เป็น เฮ้ย ปฏิเสธไหม อ้าว
あまり強い言葉を使う。
บินมาเพื่อ บินมาให้แบบ เอ้ย ปฏิเสธต่อไหม โอเค วันนี้ก็ทองไปอีกหนึ่ง วันที่หกมา ทอง ผีเสื้อตัวเดียว ทองแน่นอน ไม่น่ามีปฏิเสธอยู่ละ โอเค วันนี้ก็ทองไปอีกหนึ่งวัน วันที่เจ็ดมา จะลุงมีอีกสักรุ้งไหม ผีเสื้อสองตัว เงียบ
はじけ。
มันเริ่มแบบทองล้วนๆแล้ว โอ้โห ทองเดียวด้วย มาวันที่แปด ดูสิ ไม่น่า ไม่น่ามีลุงแล้วนะ หลังจากนี้ ดูทรง ทองล้วนๆตอนนี้ อ่ะ เหลือวันก่อนการันตีนะ อีกวันหนึ่งวันที่เก้า โอเค อ่ะ วันที่เก้าเนาะ ก่อนการันตี มาดูซิว่าจะลุงหรือไม่ ผีเสื้อ ผีเสื้อสองตัวเยอะมาก แล้วก็เงียบทุกครั้ง ไปรอลุ้นการันตี วันสุดท้าย วันที่สิบอะ วันสุดท้ายเนาะ การันตีมาดูว่าจะได้ใครขอ ขอใครก็ได้ที่ ที่ได้คัมภีร์แล้วมันมีประโยชน์อะ
これしきのこともできずに隠密機動総司令官が務まるとでも思ったか。
ซุยฟงเหรอ ร่างนี้มันร่างสังเวียนฟ้าปะ น่าจะตัวเดียวไหม ไม่น่ามีแถม แถมเคนเซ ดีใจก็ได้ <laughs> ก็ถือว่าได้สองตัวอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ สิบวันเราได้ใครมาบ้าง อ่ะ ทั้งหมด สิบวันเนาะ เราได้มาทั้งหมด สี่ตัวด้วยกันเนาะ ก็มีอากร ยูกิโอะ ซุยฟง แล้วก็เคนเซ ซึ่งยูกิโอะค่อนข้างก็ดีนะ ยังได้ตีกิวอยู่แหละ ส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ยูกิโอะน่าจะสองหรือสามอยู่ ได้มาก็โอเคนะ เพราะว่าก็ยังเป็นตัวบัฟที่ได้ใช้อยู่ในสังหารเอสปาดา เป็นสี่ ก็ดี เพราะยูกิโอะนี่ก็ใช้บัฟ ในบรรดาสี่ตัวที่ออกมาก็มียูกิโอะเนี่ยแหละได้ใช้ เคนเซ อากรเดี๋ยวนะดูอากรซุยฟง อากรกับซุยฟง อยู่ไหนวะ อากร โห อากรนี่จะห้าทับห้าแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ซุยฟงล่างนี้ ห้าทับห้าพอดี ก็ยังดีเหมือนได้เก็บ achievement ไปในตัว ได้ห้าทับห้า แล้วก็เคนเซ เคนเซสังเวียน เคนเซสังเวียน ซึ่งไม่ได้ใช้นะ ลงสังเวียนก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน เอามาเล่น พี วี อี อะไรก็ไม่ได้ใช้ เพราะเป็นตัวละครที่ gameplay ค่อนข้างไม่ดี มันห้าทับห้าแล้วด้วย หกทับพอดี อ่ะ ดีช่องหลังไป ถ้าออก เอส พี ก็สวย ก็จะสวยงาม แต่ไม่น่าออกหรอกมั้ง จริงด้วย เอา critical ไปก่อน โอเค ก็เรียบร้อย อ่ะ ก็สำหรับตู้ฟรีในครั้งนี้เนาะ สำหรับเราก็ถือว่าโอเคเนาะ เพราะว่าตัวละครที่มันออกได้เนี่ย เรามีเกือบหมดแล้ว ซึ่งเรารู้สึกจะไม่มีแค่ประมาณสองตัวละครเอง ก็ยังไงโอกาสจะได้สองตัวที่เราไม่มีมันก็ค่อนข้างยากเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ยูกิโอะที่แบบเป็นตัวที่ยังได้ใช้แบบตีกิวอยู่ก็ถือว่าโอเคเนาะ สำหรับเรารอบนี้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแย่ ตัวละครที่ออกมาก็โอเค ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับตู้ฟรีสิบวัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย